โอเคครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC บ่าวเดียร์นะครับ มื้อนี้ช่องฮักนะสวีเดนนะครับผม สิพาพี่น้องมาก้อยเนื้อครับ นี่นะครับ เนื้อบ่าวเดียร์ซื้อมาครึ่งโลนะครับผม เป็นชุดลาบนะครับ ก็สิมีผ้าขี้ริ้วนะครับ แล้วก็มีตับนะครับ แล้วก็ได้เนื้อมานำนะครับผม โอเค เขาก็สิให้อันนี้มาครับ มีเพี้ยครับผม เพี้ย บี แล้วก็เลือดนะครับ อ่ะ บ่าวเดียร์สิพามาซอยเนื้อก่อนเด้อ บัดนี้เด้อพี่น้อง มาพี่น้อง บาดนี้บ่าวเดียร์สิพามาปรุงนะครับผม ขั้นตอนแรกเลยครับผม ใส่เพี้ยก่อนครับ นี่ฮะ เพี้ย ปาดแล้วใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง จักหน่อยนะครับ เลือดครับ ใส่เลือดเลยบัดนี้ นี่นะครับ ใส่พอแดงๆ นี่แหละพี่น้อง น้ำปลาครับ พริกผงครับ พริกผง ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดได้ ใส่หลายได้เลยครับ ผงนัวครับ ผงชูรสนะครับผม ใส่ประมาณหนึ่งนะครับ โอเคครับ ขาดบ่ได้เลยครับผมพี่น้อง นี่ ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว ใส่ประมาณ 2 ช้อนครับ ประมาณนี้แหละ มา คนครับพี่น้อง คนเลยบัดนี้ นี่นะครับ บีครับพี่น้อง ดีวัว 100% นะครับผม ออกจากท้องสดๆ เลยนะครับ เพิ่มความขมเข้าไปครับพี่น้อง ใส่จักประมาณ นี่นะฮะ จักหน่อยก็ได้ นี่ โอ้ย เอายอใส่หยดสองหยดเท่านั้นเด้พี่น้อง แต่ว่าผมมักกินขมนะครับ นะ คนก่อน บ่าวเดียร์ขออนุญาตซิมก่อนเด้อบัดนี้ ใส่บีจักหน่อยครับ ความขมเริ่มมาแล้วนะครับ น้ำปลาอีกจักหน่อยครับ ซิมใหม่ครับพี่น้อง ซิมใหม่ โอเคครับ ผักอีโป้นะครับผม แล้วก็ต้นหอมครับ ซอยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้โห กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับพี่น้อง เห็นบ่น้อครับ เห็นบ่น้อ นี่นะฮะ นะ เรียบร้อยแล้วครับผม เตรียมเสิร์ฟครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวเดียร์นะครับ พ้อกับบ่าวเดียร์ทางช่องฮักนะสวีเดนอีกแล้วนะครับผม นี่คือฝีมือบ่าวเดียร์ครับ ลาบเนื้อนะครับ ซกเล็ก ซกเล็กขึ้นมา เลือดบ่ค่อยแดงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังครับ มา ซิมกับบ่าวเดียร์นะครับ บรรยากาศเย็นวันอาทิตย์นะครับผม เลยมีเวลาเฮ็ดนะครับ อุ้ย เนื้อก็แพงแพงพี่น้อง ครับ ขมอำลำครับพี่น้อง นัวพอดีครับ โดนๆ สิได้กินครับพี่น้อง ก้อยเนื้อลาบเนื้อนะครับ มา ฝีมือเจ้าของก็แซ่บอยู่ครับ ย่องเจ้าของนะฮะ ต้องกินกับข้าวเหนียวเท่านั้นครับพี่น้อง จั่งสิแซ่บ เป็นอาหารอีสานที่ <coughs> เฮ็ดง่าย แต่ว่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับ ทุกหม่องทุกบ่อนเฮ็ดคือกันครับ เครื่องปรุงใส่ส่ำกัน ใส่แบบเดียวกัน แต่ว่ารสชาติคือต่างกันนะครับ ก็ยังสงสัยอยู่นะครับ มันอยู่ที่น้ำหนักมือบ่ หรืออยู่ที่เนื้อบ่นะครับ นี่นะฮะ สุดเท่านั้นครับผมพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง แซ่บแฮงนะครับ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวมากินข้าวนำบ่าวเดียร์เด้อครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเดียร์เด้อครับผม คอมเมนต์บ่าวเดียร์นะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียร์สิตอบนะครับ อาหารอีสานทุกอย่างนะครับ บ่าวเดียร์สิพยายามเฮ็ดนะครับผม เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเดียร์นะครับผม ช่องฮักนะสวีเดนนะครับผม กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้มาดามหน่อยแล้วก็บ่าวเดียร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ